นิทานพื้นบ้าน เรื่อง จันทโครพ จันทโครพเป็นโอรสของพระเจ้าพรหมทัต พระองค์ทรงรักพระโอรสดังดวงพระทัยของพระองค์เลยทีเดียว ดังนั้นจันทโครพจึงแวดล้อมไปด้วยพระพี่เลี้ยงอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากจันทโครพจะต้องปกครองบ้านเมืองในภายภาคหน้า จึงจำเป็นจะต้องศึกษาวิชาทุกแขนงอันเป็นประโยชน์ต่อการปกครองของตนเองในอนาคต วันหนึ่ง ในขณะที่ทรงเพลิดเพลินอยู่ในพระราชอุทยานนั้น พระเจ้าพรหมทัตก็ทรงสั่งให้จันทโครพเข้าเฝ้า แล้วรับสั่งให้ไปศึกษาศิลปวิชาการกับพระฤาษีในป่า จันทโครพก็ยินดีปฏิบัติตามพระประสงค์ของพระราชบิดา และเดินทางไปอยู่กับพระฤาษี หลังจากสำเร็จการศึกษาแล้ว จันทโครพก็เข้าไปกราบลาพระอาจารย์กลับบ้านเกิดเมืองนอน ก่อนกลับพระฤาษีได้มอบพระอบเล็กๆส่งให้จันทโครพ พร้อมกับกำชับอย่างหนักแน่นว่า เจ้าจงเก็บไว้กับตัว แต่จงจำไว้ว่าเจ้าจะเปิดพระอบได้ก็ต่อเมื่อถึงเมืองของตนแล้วเท่านั้น อย่าเปิดในระหว่างทางเดินทางเป็นอันขาด มิฉะนั้นเจ้าอาจจะประสบอันตรายถ้าไม่เชื่อฟัง พระฤาษีกล่าว ครับอาจารย์ หลานจะเปิดพระอบก็ต่อเมื่อหลานถึงบ้านเมืองของหลานแล้วเท่านั้น เจ้าชายจันทโครพยืนยันหนักแน่น แล้วเจ้าชายจันทโครพก็มุ่งหน้าเดินทางกลับบ้านเมืองของตน เมื่อถึงเวลาเสวยอาหารกลางวัน ก็เข้าไปนั่งใต้โคนร่มไม้แล้วควักห่ออาหารแห้งที่เตรียมไว้ก่อนลาพระอาจารย์มาเสวย หลังจากเสวยเสร็จก็เกิดเคลิ้มหลับไป แล้วก็ทรงสุบินว่า พระอบที่พระอาจารย์ให้ไว้นั้นหลุดจากมือตกลงไปในน้ำ พระสุบินนี้เองที่กระตุ้นให้พระองค์อยากเปิดพระอบดู แต่ก็ยังคงกังวลถึงคำสั่งของพระอาจารย์อยู่ ในระหว่างทางจันทโครพก็ยังครุ่นคิดถึงพระอบที่ติดตัวมาด้วยตลอดเวลา และแปลกพระทัยว่าอะไรหนอที่อยู่ข้างในนั้น ยิ่งนึกก็ยิ่งอยากเปิดดูให้แน่ใจ แล้วในที่สุดจันทโครพก็ตัดสินพระทัยที่จะเปิดพระอบออกดู และในทันทีที่ฝาพระอบถูกเปิดออกนั้น ก็มีหญิงสาวผู้เลอโฉมปรากฏออกมาจากพระอบใบนั้น เธอส่งยิ้มหวานๆให้เจ้าชายจันทโครพ ซึ่งทอดพระเนตรอยู่ด้วยความตื่นเต้น และแนะนำตัวเองว่า หม่อมฉันชื่อโมราเพคะ พระฤาษีใส่หม่อมฉันไว้ในพระอบใบนี้ หม่อมฉันยินดีมากที่ได้เป็นอิสระเสียที จันทโครพขอให้นางเป็นชายาของพระองค์ แล้วทั้งคู่ก็ออกเดินทาง เจ้าชายจันทโครพดีพระทัยมากที่มีเพื่อนเดินทาง แต่ในขณะเดียวกันก็ทรงกังวลว่า ทำไมพระฤาษีจึงห้ามไม่ให้เปิดพระอบในระหว่างทาง ทรงครุ่นคิดเพียงลำพังแล้วก็สรุปเอาเองว่า พระฤาษีอาจจะทดสอบดูว่า ตนเป็นคนสอดรู้สอดเห็นหรือไม่เท่านั้นเอง อย่างไรก็ตามสิ่งที่พระฤาษีพูดนั้น ก็ปรากฏว่ากำลังจะเป็นจริงแล้ว เพราะว่ามีโจรป่าแอบซุ่มอยู่ในพุ่มไม้ใกล้ๆนั้น โจรป่าแอบดูความเคลื่อนไหวของทั้งคู่อยู่อย่างเงียบๆ และเมื่อได้เห็นความงามของนางโมรา โจรป่าก็อยากได้ไปเป็นภรรยา ช่วงเวลานั้น โมรารู้สึกกระหายน้ำมาก คอของนางแห้งผาก แต่ว่าไม่มีน้ำสักหยดให้นางดื่มกินได้ เจ้าชายจันทโครพก็ใช้พระขรรค์แทงเนื้อรินพระโลหิตให้โมราดื่มกินแก้กระหาย ขณะนั้นเองโจรป่าก็โผล่ออกมาจากพุ่มไม้ทันที และยืนอยู่เบื้องหน้าของทั้งคู่ โจรป่ากล่าวหาว่าทั้งคู่เป็นผู้บุกรุกเข้ามาอย่างถิ่นของตน แต่เจ้าชายยืนกรานว่าป่าไม้ไม่ใช่ของผู้หนึ่งผู้ใดโดยเฉพาะ แล้วทั้งสองก็เกิดการโต้เถียงกันอย่างรุนแรง โดยไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรอีกต่อไป เจ้าโจรพุ่งเข้าใส่จันทโครพแล้วชกเขาล้มลงที่พื้น ก่อนที่จันทโครพจะมีโอกาสชักพระขรรค์ออกมาเสียด้วยซ้ำไป ทั้งคู่ต่อสู้กันอยู่บนพื้นอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่โจรป่าจะได้เปรียบ แต่เจ้าชายจันทโครพทรงมีทักษะในการต่อสู้ได้ดีกว่า เพราะได้รับการสั่งสอนมาจากพระฤาษี จันทโครพจึงสามารถผลักโจรป่าและเรียกให้นางโมราหยิบพระขรรค์ให้ตน นางโมราจับพระขรรค์ไว้ แต่ลังเลที่จะส่งให้สามีตน เพราะไม่ต้องการให้จันทโครพฆ่าโจรป่าผู้ซึ่งเป็นคนที่นางมีใจให้อยู่ด้วยเหมือนกันในตอนนี้ เมื่อไม่สามารถจะตัดสินใจได้ในยามคับขันเช่นนี้ นางก็วางพระขรรค์ไว้ตรงกลางชายทั้งสอง แต่ทว่า นางหันด้ามไปทางโจรป่า ในขณะที่ด้ามคมหันไปทางจันทโครพ ทั้งคู่จึงกรูกันไปแย่งอาวุธในเวลาพร้อมกัน จันทโครพถูกคมมีดบาดจึงปล่อยพระขรรค์ เป็นจังหวะที่โจรป่าได้โอกาส เพราะกำด้ามพระขรรค์ได้ จึงแทงเจ้าชายจันทโครพจนสิ้นพระชนอยู่ตรงนั้นเอง นางโมรารู้สึกเสียใจที่เห็นร่างอันไร้วิญญาณของเจ้าชายจันทโครพ แต่ก็สายเกินไปที่จะช่วยชีวิตให้ฟื้นคืนมาได้ แล้วนางก็ตามโจรป่าซึ่งจูงมือนางนำทางไป หลังจากโจรป่าได้นางโมราเป็นภรรยาแล้ว โจรป่าก็มาคิดตรึกตรองว่า หญิงผู้นี้เป็นคนชั่วร้าย เพราะแม้แต่สามีของนางก็ยังทรยศได้ลงคอ นางทรยศได้แม้กระทั่งชายผู้ซึ่งเสียสละเลือดให้นางดื่มกินแทนน้ำ ในภายภาคหน้านางก็อาจจะทำแบบนี้กับเขาได้เช่นกัน ในขณะที่นางโมรานอนหลับ โจรป่าจึงทิ้งนางไว้ในป่าแต่เพียงลำพัง เมื่อตื่นขึ้นมาไม่พบสามีโจร นางโมราก็หลงเข้าไปในป่าแต่เพียงลำพัง และรู้สึกหิวอย่างมาก นางไม่รู้ว่าจะหาอาหารอย่างไร จึงได้แต่นั่งร้องไห้อยู่ตรงนั้น ฝ่ายพระอินทร์ เมื่อเล็งทิพยเนตรเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ก็เสด็จลงมาอย่างโลกมนุษย์ เพื่อสอนบทเรียนให้แก่นางโมรา เพื่อที่นางจะได้เข็ดหลาบและช่วยชุบชีวิตจันทโครพ แล้วพระองค์ก็แปลงร่างเป็นเหยี่ยว คาบชิ้นเนื้อไว้ในปาก ทันทีที่เห็นชิ้นเนื้อในปากเหยี่ยว นางโมราก็ร้องเรียกขอส่วนแบ่งบ้าง แต่เหยี่ยวทำเป็นแกล้งถามว่านางจะให้อะไรเป็นของแลกเปลี่ยนกับชิ้นเนื้อของตน นางโมราไม่รีรอที่จะเสนอตัวเองเป็นภรรยาของเหยี่ยว เมื่อเหยี่ยวได้ยินเช่นนั้นก็โกรธมาก และทันใดนั้นเหยี่ยวก็กลายร่างเป็นพระอินทร์อย่างเดิม พระอินทร์ชี้นิ้วไปที่นางโมราแล้วประณามว่า เจ้าช่างเป็นหญิงชั่วร้าย แม้นว่าเจ้าจะมีสามีที่แสนดี แต่เจ้าก็ยังมีใจให้ชายอื่นที่ไม่รู้จักมาก่อน เมื่อโจรป่าหนีไปจากเจ้าตอนนี้ เจ้าก็ยังยกกายให้เป็นภรรยาของเหยี่ยวอีก เพียงเพื่อได้มาซึ่งชิ้นเนื้อเท่านั้น เจ้าช่างปราศจากยางอาย ทันทีที่สิ้นคำประณามของพระอินทร์ ร่างของโมราก็กลายเป็นชะนี พร้อมน้ำตานองหน้าร้องเรียกหาผัวผัวผัว แล้วนางชะนีที่มีหน้าตาเศร้าโศกก็กระโดดเข้าป่าหายไป ตั้งแต่นั้นมาชะนีก็จะร้องหาผัวอยู่ตลอดเวลา บางแห่งก็จบเนื้อเรื่องเพียงเท่านี้นะคะ แต่ก็มีบางแห่งกล่าวว่า พระอินทร์ทรงร่ายมนต์ชุบชีวิตเจ้าชายจันทโครพให้ฟื้นคืนชีพกลับมาอีกครั้ง และทรงตรัสว่า เราคือพระอินทร์เจ้ามีกรรมแต่หนหลัง นางโมราเป็นหญิงชั่วร้ายไม่เหมาะสมที่จะเป็นคู่ครองของเจ้า หญิงที่เกิดมาเพื่อเป็นภรรยาของเจ้าแท้จริงแล้วเป็นธิดาพญานาค แล้วพระอินทร์ก็ชี้ทางให้พระจันทโครพไป กล่าวฝ่ายนางมุจลินธิดาของพญานาค ซึ่งอาศัยอยู่ในถ้ำทอง บิดาของนางรักนางดุจดวงใจ จึงให้นางอยู่แต่ในถ้ำ ท่ามกลางการอารักขาอย่างแน่นหนา จันทโครพเดินทางมาจนถึงถ้ำแห่งนี้ และได้ต่อสู้ชนะทหารของพญานาค และทำลายภาพยนตร์ยักษ์ ซึ่งเฝ้าอยู่ปากถ้ำได้จนสำเร็จ แล้วจันทโครพก็เล็ดลอดเข้าไปในถ้ำและเกี้ยวพาราสีนาง จนกระทั่งนางมุจลินหลงรักและยอมเป็นพระชายา จันทโครพจึงอยู่ด้วยกันกับนาง จนกระทั่งนางมุจลินตั้งครรภ์ จันทโครพจึงไปขอขมาพญานาค แล้วทั้งคู่ก็ออกเดินทางไปยังเมืองของเจ้าชายจันทโครพ เพราะพระเจ้าพรหมทัตกำลังรอการกลับมาของจันทโครพอยู่ ในระหว่างทางจันทโครพและนางมุจลินรู้สึกเหน็ดเหนื่อยจึงผล็อยหลับไปทั้งคู่ มีนางยักษ์ตนหนึ่งเห็นพระจันทโครพแล้วรู้สึกพึงพอใจ เมื่อเห็นทั้งคู่หลับไป นางจึงนำตัวนางมุจลินไปฟาดกับต้นไม้ แล้วเหวี่ยงไปสุดแรง หลังจากนั้นก็ปลอมตัวเป็นนางมุจลินไปนอนข้างจันทโครพแทน เมื่อจันทโครพเดินทางมาถึงเมืองก็ขอพักผ่อน และพอตอนกลางคืนนางยักษ์ก็ไปกินวัวของชาวบ้าน โดยหารู้ไม่ว่าเจ้าของวัวดูอยู่ เจ้าของวัวจึงไปทูลพระเจ้าพรหมทัตให้ทรงทราบ เมื่อถึงยามเช้า จันทโครพได้ปลุกนางมุจรินซึ่งเป็นนางยักษ์ปลอมตัวมา โดยไม่บอกเรื่องคดีที่เจ้าของวัวนำมาทูล แต่นางยักษ์ไม่ได้นอนมาทั้งคืนเลยแซงบอกว่าไม่สบาย จันทโครพจึงออกมาเฝ้าคนเดียว แล้วโหรหลวงก็ตรวจดูดวงให้จันทโครพ แล้วบอกว่าพรุ่งนี้ให้จันทโครพพานางมุจลินมาด้วย พอวันรุ่งขึ้น โหรหลวงถามนางนุจรินเกี่ยวกับเวลาที่เกิด แต่นางยักษ์ไม่รู้จึงบอกวันผิดๆไป โหรหลวงจึงบอกว่า บัดนี้ความจริงเปิดเผยแล้ว เจ้าไม่ใช่คนแต่เจ้าเป็นนางยักษ์ ด้วยความโกรธจันทโครพจึงฆ่านางยักษ์ตายแล้วออกตามหานางมุจรินจนพบ ซึ่งในตอนนั้นนางมุจรินได้คลอดบุตรแล้วเป็นชายชื่อจันทวงศ์ แล้วทั้งสามจึงพากันเดินทางกลับไปยังเมือง และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขตลอดไป จบแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ